เฮ้ย หนู ครับ แก้วตู เลิฟเลิฟ แก้วตู เลิฟเลิฟ แก้ว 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 ตะวัน ตะวัน แสงแดด กับกะเพรา แก่แล้วไม่จะตัดแล้ว เก็บเมล็ดพันธุ์ ได้แล้วจ้า เก็บเมล็ดพันธุ์ ใช้ได้ยัง กะเพราแดง วันนั้นนะอย่างนี้แหละ ลืมแล้วปิดมุ้งลวดเลย โอ้โห เข้าห้องไม่ได้ บินไปหลัง มา เข้าไหม เข้าไหม ไม่เข้าปิดแล้วนะ ปิดแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวลืมอีก อาต้า โยก เอา เฮ้ย มานี่ เนี่ย มันหลบอย่างเงี้ย มันหลบอย่างเงี้ย <laughs> มา หนูมาเร็วๆ หนู แก้ว ไอ้หนู มานี่